ประโยชน์ของ เอฟ โอ เอส หรือฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ที่เพื่อนๆไม่ควรพลาด
ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งเป็นสารให้ความหวานมีรสชาติเหมือนน้ำตาล ทำหน้าที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ในร่างกายและดูแลระบบขับถ่าย และยังดูแลระบบกรองสิ่งแปลกปลอมให้แข็งแรง
หนึ่ง ดูแลการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่ร่างกาย เนื่องจาก เอฟ โอ เอส คือไฟเบอร์ชนิดหนึ่ง มีคุณสมบัติในการดูดซึมน้ำตาลเข้าร่างกาย จึงดูแลปริมาณน้ำตาลในเลือดได้
สอง มีส่วนดูแลการเกิดปัญหาในลำไส้ใหญ่ เนื่องจาก เอฟ โอ เอส มีส่วนดูแลในการเจริญเติบโตในการทำงานของจุลินทรีย์ในลำไส้ใหญ่ของร่างกายได้ ทำให้ลำไส้ทำงานได้ดี ระบบขับถ่ายทำงานเป็นปกติ
สาม ดูแลระบบกรองสิ่งแปลกปลอม เอฟ โอ เอส ส่งผลให้ระบบกรองสิ่งแปลกปลอมในร่างกายทำงานได้ดี โดยมีผลต่อการทำหน้าที่ของเซลล์ที่เกี่ยวข้อง
สี่ ดูแลจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ เนื่องจาก เอฟ โอ เอส เป็นพรีไบโอติก ทำหน้าที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ จึงเข้าไปดูแลการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในลำไส้ แต่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใดๆ เพื่อนๆควรจะปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการ เพื่อให้ได้รับคำแนะนำที่เหมาะสมและปลอดภัย
วิตามินดีๆยังมีอีกเยอะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้า